เอ้ย yo what's up สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ยังมีโปเกมอนอีกหนึ่งตัวที่ผมยังไม่ได้มารีวิวแนะนำ move ของเขาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า Scizor นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมี 2 ร่างให้เราได้เลือกด้วยกันนะครับผม ร่างแรกก็จะเป็น Scyther นะ ส่วนอีกร่างหนึ่งก็จะเป็น Scizor นะครับผม คลิปนี้ผมก็เอามาแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็มาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจง่าย ๆ กันอีกแล้วนะครับ ถ้าหากใครพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจาก Passive หรือว่า skill ติดตัวของเรานะฮะ ก็จะมีชื่อว่า Technician หลังจากเราใช้ Move การโจมตีปกติครั้งถัดไปจะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้ง ครั้งที่2 Damage จะเบาลง ต่อมาเรามาดูกันที่ Basic Attack นะครับ มันจะแยกเป็นของ Scyther แล้วก็ Scizor นะครับ Basic Attack ของ Scyther หรือว่าการโจมตีปกติ การโจมตีครั้งที่ 3 จะเป็นแบบ Boost มี Damage ที่แรงขึ้น และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ชั่วขณะ ส่วน Basic Attack ของ Scizor หรือว่าการโจมตีปกติของเขานะครับ การโจมตีครั้งที่ 3 จะเป็นแบบ Boost slow เป้าหมาย และเพิ่ม Defense ให้เราในระยะเวลาสั้นๆ ค่า Defense สามารถทับซ้อนกันได้จะเห็นว่ามันจะมีความต่างแล้วนะครับ ถ้าเป็น Scyther เนี่ย มันจะเสริมให้เรามี damage ที่แรงยิ่งขึ้น ส่วนถ้าเป็น Scizor เนี่ย มันจะเสริมให้เราเนี่ยมี Defense เกราะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ถัดมาก็จะเป็น move เริ่มต้นของเขานะครับ move แรกก็จะมีชื่อว่า Fury Cutter ใช้เคียวฟันไปด้านหน้า สร้าง damage แก่เป้าหมาย 2 ครั้ง ครั้งที่2 damage จะแรงกว่าครั้งแรก อันต่อมาก็จะเป็น Quick Attack Dash ไปด้านหน้า สร้าง damage ให้กับเป้าหมายที่เรา Dash ผ่าน ต่อมาเราจะมาพูดถึง move ที่เราสามารถอัปเกรดได้จาก move เริ่มต้นนั่นเองนะครับ มันจะแยกเป็นสายนะ ระหว่าง Scyther แล้วก็ Scizor นั่นเองนะครับผม เรามาเริ่มกันจากอันแรกเลยก็จะเป็นของ Scyther นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น move Dual Wing Beat เนี่ย ร่างเราก็จะเป็น Scyther ไปตลอดเลยนะครับ มันจะไม่มีการ evolve เป็น Scizor นะ ฟันไปด้านหน้าด้วยเคียว สร้าง damage ให้กับเป้าหมายเป็นรูปตัว X หาก move นี้สร้าง damage แก่เป้าหมายที่อยู่ตรงกลางตัว X จะฟื้นฟู HP ให้เรา เมื่อใช้ move นี้โดนฝ่ายตรงข้าม จะสามารถใช้ได้อีกครั้งในเวลาที่กำหนด การใช้งานครั้งที่ 2 จะเป็นการ dash ไปยังทิศทางที่เลือก สร้าง damage ให้กับเป้าหมายที่เรา dash ผ่าน เป้าหมายที่ HP เหลือน้อยจะโดน damage แรงขึ้น และเมื่อเราอัปเกรด move นี้อีกครั้งก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับ move นี้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น move ของ Scizor นะครับผม ถ้าเราเลือกเป็น move Bullet Punch อันนี้นะครับ เราก็จะสามารถพัฒนาหรือว่า Evolve ไปเป็น Scizor ได้นะครับ Dash ไปยังทิศทางที่เลือกและชกเป้าหมายอย่างแรง หาก move นี้โดนฝ่ายตรงข้ามจะทำให้ cooldown ลดลง และฟื้น HP ตาม damage ที่ทำได้ เมื่อใช้ move นี้อีกครั้งในเวลาที่กำหนดจำนวนการชกและ damage จะเพิ่มขึ้น การชกจะเพิ่มจาก 3 ครั้งเป็น 5 ครั้ง เมื่อเราอัปเกรด move นี้ เราจะได้รับเกราะเมื่อโจมตีโดนฝ่ายตรงข้ามในส่วนนี้ระหว่าง Scyther แล้วก็ Scizor นะครับ มันก็จะแตกต่างกันที่ Scyther เนี่ยเพิ่ม damage นะ ส่วน Scizor เนี่ยก็จะได้รับเกราะนั่นเองนะครับผม เปรียบเสมือนกับว่าเป็นสายโจมตีแล้วก็สาย defense นั่นเอง ถัดมาจะเป็น move Double Hit ความสามารถของ move อันนี้นะครับ ระหว่าง Scyther แล้วก็ Scizor เนี่ยมันจะเหมือนกันนะ มันจะแตกต่างที่ Scyther เนี่ยจะเป็นสีเขียว ส่วน Scizor จะเป็นสีแดงนะครับผม เมื่อเราใช้ move นี้จะทำการกระโดดไปยังทิศทางที่เลือก สร้าง damage ให้กับเป้าหมายและ mark เครื่องหมายไว้ หลังจากโจมตีโดนเป้าหมาย เราจะกระโดดอีกครั้งไปยังทิศทางที่เลือก เมื่อลงสู่พื้น การโจมตีปกติครั้งถัดไปจะเป็นแบบ boost และชาร์จเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆ หากเป้าหมายที่ถูก mark โดน kill จะลด cooldown move ทั้งหมดของเรา เมื่อเราอัปเกรด move นี้อีกครั้ง มันก็จะลดระยะเวลา cooldown ให้เรานะครับ อีก move หนึ่งทั้ง Scyther แล้วก็ Scizor เนี่ยมันก็จะใช้งานได้เหมือนกันนะ แต่ว่า Scyther ก็เหมือนกันครับจะเป็นสีเขียว ส่วน Scizor ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ความสามารถของ move นี้ก็คือ Dash ไปในระยะสั้นๆ เพิ่มพลังโจมตีชั่วขณะ ในระหว่างนี้การโจมตีปกติครั้งที่ 8 จะเป็นแบบ AOE หรือว่าเป็นแบบหมู่นั่นเองนะครับ เป็นการเจาะทะลุเป้าหมายเป็นเส้นตรงนะ เมื่อเราอัปเกรด move นี้อีกครั้ง ก็จะลดความเสียหายจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ และอยู่ใน move ความสามารถมันก็จะเหมือนกันระหว่าง Scyther แล้วก็ Scizor นะครับ จะมีความแตกต่างกันที่สีเขียวแล้วก็สีแดงเหมือนเดิมนะครับ ความสามารถของ Unite ก็คือ Dash ไปต่อยเป้าหมายอย่างต่อเนื่องทำให้ติด slow การต่อยครั้งสุดท้ายจะสร้างร่างแยก 5 ร่าง หากศัตรูโดนร่างแยกก็จะได้รับ damage และทำให้ slow จากนั้นร่างแยกก็จะหายไป สามารถใช้งาน move นี้ได้อีกครั้ง โดยการใช้ครั้งที่ 2 เราจะ dash ไปยังพื้นที่ที่เลือก สร้าง damage ให้กับเป้าหมาย ก่อนจะชกพื้นสร้าง damage เป็น AOE อีกครั้ง หากเรา dash โดนศัตรูเราจะจับโปเกมอนตัวนั้นและ dash ต่อไป หากโปเกมอนที่โดนจับโดนร่างแยกของเรา จะทำให้โปเกมอนตัวนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ โอเคสำหรับความสามารถ moveset ต่างๆของ Scyther แล้วก็ Scizor ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะ ซึ่ง Scyther เนี่ยมันจะเน้นไปที่การทำ damage เป็นหลักนะครับใน move เริ่มต้นแรกๆของเขานะ ส่วน Scizor เนี่ยก็จะมี buff เสริมเพิ่มเกราะให้กับเรานะครับ และใน move ที่เราสามารถอัปเกรดเซตแรกเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น Dual Wing Beat เนี่ยร่างถัดไปของเราก็จะเป็น Scyther ไปตลอดเลยนะครับ เราไม่สามารถ Evo เป็น Scizor ได้นะ ส่วนถ้าหากว่าเราเลือกเป็น Bullet Punch เราก็จะสามารถ Evo เป็น Scizor ไปตลอดจนจบเกมเลยนะครับ โอเค ความต่างมันก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวนี้มาเนี่ย เราสามารถแตกสายได้เป็น 2 ตัวละครด้วยกันนะครับผม โดย move ที่มันมีความต่างมันก็จะมี 2 move เท่านั้นนะ อีก 2 move ที่เหลือ แล้วก็ Unite เนี่ยแตกต่างกันที่สีแล้วก็รูปของ move ครับ ความสามารถก็ยังเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แปลกแหวกแนวรองลงมาจากมิวเลยก็ว่าได้นะครับผม มีการแตกสายเป็น 2 ตัวละครด้วยกันในโปเกมอนตัวเริ่มต้นตัวเดียวนะครับผม น่าสนใจไม่น้อยเลยนะ โอเค ทุกคนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเข้าใจ มูฟเซตต่างๆ แล้วก็ความสามารถของตัวนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาจริงๆ จะทำให้ตัวเราเนี่ยเข้าใจในโปเกมอนตัวนั้นไวยิ่งขึ้นกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับผม เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาพบใหม่นะฮะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ